English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ทุกคนคะช่วงนี้นะนี่น่ารู้สึกแปลกๆ เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะค่ะ I'm not feeling like my normal self. I'm not feeling like my normal self. ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ปกติ คือดูซีรีส์มันจบไม่ดีนะโอ้เศร้าทนไม่ได้แล้วอะ It has a sad ending. It has a sad ending. มันจบเศร้า ดูสิคะ ผักที่นีน่าซื้อมาเหี่ยวหมดแล้ว เห็นแล้วมันอารมณ์เสีย I'm so mad. I'm so mad. ฉันโกรธจัด เป็นแบบเนี้ยเพราะว่าประจำเดือนกำลังจะมาแน่ๆเลยอ่ะยิ่งเห็นยิ่งโมโห
ทำไมมันต้องทีเดียวด้วย โอ๊ย
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ